สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องทั้งฝั่ง ลาวฝั่งไทยทุกผู้ทุกคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม ช่องกินนอนทัวร์ครับ เพิ่นว่าฝนตกแห้งเพิ่นว่า ว่าน้ำล้นฝายแล้วพี่น้อง ว่าน้ำล้นฝายแห้งๆเพิ่นว่านี่ครับ เลยได้ขี่รถมาเบิ่งพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนี่ยครับ ว่า ปลามันขึ้นบ่เพิ่นว่าโอ้ยประเด็นนี่คือว่าอยากเบิ่งปลาว่าซั่น <laughs> แต่ก็บ่ทันเพิ่นดอกพี่น้องเพิ่นว่า มันขึ้นแต่เช้าแล้วเพิ่นว่าตัวมาสวยแล้วมาสายแล้วครับ แต่ ก็ลองมาเบิ่งเพื่อเพื่อมันได้ครับผมเพื่อมันขึ้น จะขึ้นหรือบ่ขึ้นกับพาพี่พาน้องมาเบิ่งเนี่ยครับผม โอ้บรรยากาศ แดดร้อนเปรี้ยงๆคือกันพี่น้องหลังฝนหยุดแล้ว พอฝนหยุดปุ๊บ แดดร้อนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยร้อนเอาร้อนเอา เอาเอาพาพี่พาน้องเบิ่งก่อนเบิ่งแนวเบิ่งป่าเนี่ยครับผม นี่ครับพี่น้องครับ เอา นี่นะ อืม คักบ่ประตูเนี่ย ไหลทวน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 อยู่กับพี่น้องครับนะ โอ้นี่แหละครับ คักแท้คักแท้ มีบ่ป่านี่ เบิ่งก็ได้พี่น้อง บ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นบ่ ครับ โอ้ คันคูนี่คือจะมื่นแท้ได้นะพี่น้อง ย่างดีๆแล้วครับ โอ้เพิ่นว่ามีบักหอยคันนำเพิ่นว่าพี่น้อง บ่แน่ใจได้อแล้วเพิ่น นะครับ เพิ่นว่ามีบักหอยคันนำว่าซั่น โอ้ยผู้ใดจะไปกล้าลงครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ครับโอ้เน็ตไฟ เน็ตไฟกั้นน้ำไว้ครับไว้ดักน้ำไว้ใส่แล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเทิงสันครับพี่น้องครับ นะ อ่า เห็นสันละ โอ้คือสิมื่นเลยเนี่ย ถ้าลงไปในมื่นเลยนี่พี่น้องกูนะ มื่นมื่น โอ้มีหอยกันไหนจะเป็นหอยปังนะพี่น้อง เอ้ยโมเป็นหอยปังโอ้ยเว้าผิด หอยเชอรี่พี่น้องเห็นไข่มันหรอ โอ้ ก็เป็นแถวบ้านเนี่ยเขาจะเอิ้นว่าเท่าเด้อเนี่ยจังซี่เนาะ นี่ครับพี่น้องเห็นปะ มันจะโมเมนเท่าหรอกมันน่าจะเป็นขี้ไข่น้ำนี่แหละครับพี่น้อง ขามมาเบิ่ง ฟังผีเด้อพี่น้อง โอ้ยหอยทางไหนมันจะมีจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ มันมีดอก โอ้มีมีอยู่พี่น้องนี่ นี่ครับ ตัวหอยด้วยนี่ จับมันก่อน โอ้ยตัวนี้หน่อยนึงขอหลอนึงพี่น้องเอ้ยนะนี่ โอ้ย ตัวน้อยครับบ่เอาดอก ตัวมันน้อยโพด ตัวใหญ่ๆนี่แม่ อู้มีแต่ตัวน้อยๆพี่น้องนี่ก็แม่นนี่ นี่ นี่นะพี่น้อง อู้หรือหรือว่ามันใหญ่สุดหรือบุนี่ ใหญ่สุดหรือมั้งมีแค่นี้แหละครับ ตัวใหญ่สุดแล้วแหละเบิ่งแล้ว นี่ครับ ปล่อยไปตัวมันน้อยครับ อืม ตรงนี้ก็ว่าสิลึกจังเลยนะพี่น้อง หัวฝายครับ เบิ่งเหรอ นี่พี่น้อง ไข่หอยเชอรี่ได้นี่ครับ มันขึ้นไข่ไว้ทั้งเทิงยุงสีละเนี่ย หอยเชอรี่มันจะไข่ไข่ทั้งน้ำเด้พี่น้อง มันเป็น พวกหอย อีกอย่างหนึ่งมันก็จะไข่อย่างนึงอู้มันพูดกับแม่น อยู่อยู่เหนือน้ำแล้วพี่น้อง อยู่ถึงถึงหัวฝายครับนะน้ำเขา โอ้ลึกอยู่ดอกอันเนี้ยพี่น้องเขาจกไม้ครับปีนี้ ปีนี้เขาจกไม้ โอ้ปลาคือหลายอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวรอให้มันแห้งก่อนครับให้มันขาดขาดฝายกัน ขาดฝายก็ใส่ได้โลละพี่น้องเด้อ อืม พาพี่พาน้องมาเล่นน้ำเซยมื้อนี้ ตอนแรกว่าจะเข้าทุ่งพุ่นละพี่น้องพาออกไปทุ่งพุ่น พอดีเห็นฝายมันว่าฝายน้ำล้นขึ้นมา พามาเบิ่งน้ำกันนะมา ตอนนี้มันยังบ่เห็นดอกพี่น้องปลา เบิ่งมันได้ก็ยังบ่เห็นอยู่ บ่ทันขึ้นบ่เบิ่งเราบ่ทันขึ้นนะ บ่ทันขึ้นมา น้ำมันไหลครับน้ำมันก็จะกระจายไป กระจายไปทั่วแล้วครับพี่น้อง มีแต่หอยละหอยหลายอยู่ ตัวนี้น้อยเขารอเคเรียน หลายอยู่ดอกครับ โอ้นี่เลย แม่นมั้งลูก เป็นลูกหอยเลยนะพี่น้องตัวนี้น้อย นี่ลูกหอยเชอรี่นี่แหละเบิ่งละหลาย โอ้มัน หอย หอยอย่างพวกนี้พี่น้อง หอยหอยควายหรือหอยคน น่าจะมาจอบตอน ตอนน้ำมาใหม่ๆครับเมื่อวานแหกันนะครับผมนี่เลย นะเบิ่งหอย หอยคักเลยนะพี่น้อง นี่ก็เริ่มเริ่มเดี๋ยวก็จะหกแล้วท่านนี่ ต้นนั้นนี่แหละเนี่ยครับพี่น้องนะ ขึ้น เริ่มขึ้นแล้วปีหน้าก็สิหกคนตัว โอ้พี่น้องเมืองไข่ เห็นบ่ครับ ไข่หอยเชอรี่เนี่ยพี่น้อง นี่แหละมันจะไข่ยุงทีละพี่น้อง รักเป็นรักเป็นรักคุณก็เป็นรักเป็นรักอยู่พี่น้องไอ้ที่เป็นรักมันน่าจะไข่ครับเขามาลงไข่อ่ะเบิ่งเหรอ เขาปักเขาปักไข่แล้วก็ขึงขวางคล้องไว้เลย แล้วก็ ขึงไว้จากตรงนี้แล้วก็ไปพูนนะครับ น่าจะไปฟังพูนละ กวางอยู่ใหญ่อยู่พี่น้อง โอ้มีขืนนึงกันนะพี่น้องพูนนะ ปลามีขืนอยู่ครับ แต่ว่ามันอยู่ลึกหมองนี่ว่านแหกินมันยาก เขามาเจาะไม้แล้วเจาะไม้เราลึก ลึกแห้ง ตัวบ่แหยาวๆ โอ้แห ห่างบ่ได้กินมันหรอกครับ